สมาธิภาวนากับนิมิต หลวงพ่อเพิ่ม ได้เล่าถึงประสบการณ์ในการปฏิบัติกรรมฐาน สมัยเริ่มต้น เมื่อครั้งยังเป็นสามเณรว่า ตอนที่ฝึกกรรมฐานใหม่ๆนั้น ท่านยังไม่มีประสีประสาอะไรเลย หลวงปู่ดุลได้แนะนำถึงวิธีการทำสมาธิว่าควรนั่งอย่างไร ยืนเดินนอนควรทำอย่างไร ในชั้นต้น หลวงปู่ให้เริ่มที่การนั่ง เมื่อนั่งเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็ให้หลับตาภาวนา พุทโธไว้ อย่าส่งใจไปคิดถึงสิ่งอื่น ให้นึกถึงแต่พุทโธพุทโธเพียงอย่างเดียว ก็จดจำนำไปปฏิบัติตามที่หลวงปู่สอน ปกติของใจเป็นสิ่งที่ไม่หยุดนิ่ง มักจะคิดฟุ้งซ่านไปโน่นไปนี่เสมอ ในระยะเริ่มต้น คนที่ไม่เคยฝึกมาก่อน อยู่ๆจะมาบังคับให้มันหยุดนิ่ง คิดอยู่แต่พุทโธประการเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก สามเณรเพิ่ม ก็เช่นเดียวกัน เมื่อภาวนาไปตามที่หลวงปู่สอนได้ระยะหนึ่งก็ เกิดความสงสัยขึ้น จึงถามหลวงปู่ว่า เมื่อหลับตาภาวนาแต่พุทโธแล้วจะเห็นอะไรครับหลวงปู่ หลวงปู่บอก อย่าได้สงสัย อย่าได้ถามเลย ให้เร่งรีบภาวนาไปเถิด ให้ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆแล้วมันจะรู้เองเห็นเองแหละ มีอยู่คราวหนึ่ง ขณะที่สามเณรเพิ่มภาวนาไปได้ระยะหนึ่ง จิตเริ่มสงบ ก็ปรากฏ ร่างพญางูยักษ์ดำมะเมื่อม ขึ้นมาอยู่ตรงหน้า มันจ้องมองท่านด้วยความประสงค์ร้าย แผ่แม่เบี้ยส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อ อยู่ไปมา สามเณรเพิ่ม ซึ่งเพิ่งฝึกหัดภาวนาใหม่ๆ เกิดความหวาดกลัวผวาลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นพญางูยักษ์ จึงรู้ได้ว่า สิ่งที่ท่านเห็นนั้นเป็นการเห็นด้วยสมาธิจิตที่เรียกว่า นิมิตนั่นเอง จึงได้หลับตาลงภาวนาต่อ พอหลับตาลงเท่านั้น ก็พลันเห็นงูยักษ์แผ่แม่เบี้ย ส่งเสียงขู่ทำท่าจะฉกอีก แม้จะหวาดกลัวน้อยลง กว่าครั้งแรกแต่ก็กลัวมากพอที่จะต้องลืมตาขึ้นอีก เมื่อนำเรื่องนี้ไปถามหลวงปู่ ได้รับคำอธิบายว่า อย่าส่งใจไปดูไปรู้ในสิ่งอื่น การภาวนาท่านให้ดูใจ ของตนเองหรอก ท่านไม่ให้ดูสิ่งอื่น การบำเพ็ญกรรมฐานนี้ ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเกิดขึ้น ไปรู้ไปเห็นอะไรเราอย่าไปดู ให้ดูแต่ใจ ให้ใจอยู่ที่พุทโธ เมื่อกำลังภาวนาอยู่ หากมีความกลัวเกิดขึ้น ก็อย่าไปคิดในสิ่งที่น่ากลัวนั้น อย่าไปดูมัน ดูแต่ใจของเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วความกลัวมันก็จะหายไปเอง หลวงปู่ได้ชี้แจงต่อไปว่า สิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นนั้น บางทีก็จริง บางทีก็ไม่จริง เหมือนกับว่า คนที่ภาวนาแล้วไปรู้ไปเห็นสิ่งต่างๆเข้า การที่เขาเห็นนั้น เขาเห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นนั้น มันไม่จริง เหมือนอย่างที่เราดูหนัง เห็นภาพในจอหนัง ก็เห็นภาพในจอจริงๆ แต่สิ่งที่เห็นนั้น ไม่จริง เพราะความจริงนั้น ภาพมันไป จากฟิล์มต่างหาก ฉะนั้นผู้ภาวนาต้องดูที่ใจอย่างเดียว สิ่งอื่นนอกจากนั้นจะหายไปเอง ให้ใจมันอยู่ที่ใจ ให้ใจมันอยู่ที่ใจนั่นแหละ อย่าไปส่งออกนอก ใจนี้มันไม่ได้อยู่จำเพาะที่ว่า จะต้องอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ คำว่าใจอยู่กับใจ นี่คือคิดตรงไหน ใจก็อยู่ตรงนั้น นั่นแหละความคิดถึง ก็คือตัวจิตตัวใจ หากจะเปรียบไปก็เหมือนเช่น รูปกับฟิล์ม จะว่ารูปเป็นฟิล์มก็ไม่ได้ จะว่าฟิล์มเป็นรูปก็ไม่ได้ ใจอยู่กับใจ จึงเปรียบเหมือนรูปกับฟิล์มนั่นแหละ แต่โดยหลักปฏิบัติแล้ว ใจก็เป็นเพียงอย่างหนึ่ง สติก็เป็นเพียงอย่างหนึ่ง แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวกัน เหมือนหนึ่งว่าไฟกับกระแสไฟ ความสว่างกับไฟ ก็อันหนึ่งอันเดียวกันนั่นแหละ แต่เรามาพูดให้เป็นคนละอย่าง ใจอยู่กับใจจึงหมายถึงให้มีสติอยู่กำกับ มันเอง ให้อยู่กับสติ แต่สติสำหรับปุถุชน หรือสติสำหรับผู้เริ่มปฏิบัติ เป็นสติที่ยังไม่มั่นคง มันจึงมีลักษณะขาดช่วงเป็นตอนๆถ้าเราปฏิบัติจนสติมันต่อกัน ได้เร็วจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ให้เป็นแสงสว่างอย่างเดียวกัน อย่างเช่น สัญญาณออด ซึ่งที่จริงมันไม่ได้มีเสียงยาวติดต่อกันเลย แต่เสียงออด ออด ออด ถี่มาก จนความถี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราจึงได้ยินเสียงออดนั้นยาว ในการปฏิบัติที่ว่า ปฏิบัติจิต ปฏิบัติใจ โดยให้ใจอยู่กับใจนี้ ก็คือให้มีสติกำกับใจ ให้เป็นสติถาวร ไม่ใช่เป็นสติคล้ายๆหลอดไฟที่จวนจะขาด เดี๋ยวก็สว่างว่าเดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็สว่าง แต่ให้มันสว่างต่อกันไปตลอดเวลา เมื่อสติมันติดต่อกันไปอย่างนี้แล้ว ใจมันก็มีสติ ควบคุมอยู่ตลอดเวลาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อยู่กับตัวรู้ตลอดเวลา ตัวรู้ก็คือสตินั่นเอง หรือจะเรียกว่าพุทโธ ก็ได้ พุทโธที่ว่ารู้ตื่นเบิกบาน ก็คือตัวสตินั่นแหละ เมื่อมีสติความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆมันก็จะเป็นไปได้โดยอัตโนมัติของมันเอง เวลาดีใจ ก็จะไม่ได้ดีใจจนเกินไป สามารถพิจารณารู้ได้โดยทันทีว่า สิ่งนี้คืออะไรเกิดขึ้น และเวลาเสียใจ มันก็ไม่เสียใจจนเกินไป เพราะว่าสติมันรู้อยู่แล้ว คำชมก็เป็นคำชนิดหนึ่ง คำติก็เป็นคำชนิดหนึ่ง เมื่อจับสิ่งเหล่านี้มาถ่วงกันแล้วจะเห็นว่ามันไม่แตกต่างกันจนเกินไป มันเป็นเพียงภาษาคำพูดเท่านั้นเอง ใจมันก็ไม่รับ เมื่อใจมันไม่รับก็รู้ว่าใจมันไม่มีความกังวล ความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆก็ไม่มี ความกระเพื่อมของจิตก็ไม่มี ก็เหลือแต่ความรู้อยู่ในใจ สามเณรเพิ่มจดจำคำแนะนำสั่งสอนจากหลวงปู่ไปปฏิบัติต่อ ปรากฏว่าสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวไม่ทำให้ท่านหวาดหวั่นใจอีกเลย ทำให้ท่านสามารถโน้มน้าวใจสู่ความสงบ ค้นพบปัญญาที่จะนำสู่ความสงบในสมาธิธรรม ตั้งแต่บัดนั้นมา หลวงปู่ดุลย์ อตุโล ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม